กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ นี้ผมทอมสุดยอดจะพามาดู ต้น กระบกหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งมะลื่น หรือเรียกทางภาษาไทยผมก็ไม่รู้นะว่า เรียกว่าอะไรครับเนี่ยดูลำต้นครับความสูงใหญ่ สวยงามมากสุดยอดแค่ไหนครับ ต้นใหญ่ครับ <coughs> ผมจะให้ดู เมล็ดครับที่ จะมีขั้วขายตามงานวัดครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านคงจะเคยได้กินอยู่ครับ ที่ขายเป็นถ้วย 10 ถ้วย 20 บาท นี่ครับผมจะเอา <coughs> เม็ดให้ดูครับ อันนี้ หมูมันกินครับ นี่ครับ หมูกิน หมูขบ เนี่ยถ้าเม็ดเต็มมันจะอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเม็ดเต็ม นะครับ ถ้าหมูขบ มันก็ จะแบะครึ่ง ออกมาอย่างนี้ครับแต่ถ้า เป็นกระรอกกิน มันก็ จะเจาะเป็นรูนะครับใช้ฟันของเขาเจาะเป็นรู เพื่อแทะกินเม็ดข้างใน นะครับ มีแต่ส่วนมาก จะเป็นหมูทั้งนั้นเลยครับ ที่แทะไว้รอบๆต้นครับ มีแต่รอยหมูกินทั้งนั้น ดูความสูงใหญ่ของต้นครับ สวยงามครับสวยงามสุดยอดครับ ก็ FC ท่านใดชอบคลิปนี้ก็ ขอ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ